จอกไหนมีวันละปั๊มเนี่ยมันยานเกี้ยวหรือปุด
มาเถอะก้อนนั้น
ยานเกี้ยวหรือปุด
เฮ้ยเอาต่อมาไหม
พูด
ดังฮึบหนึ่งวะไม่ฮึบแล้วฮึบฮึบฮึบบ่
ครับกับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายของบ่าวดมลูกดกครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดก official ครับมื้อนี้ พี่น้องเฮาชาวกุดว่าได้ล้มแรงล้มเจอเดียว มาเกี่ยวเขาไปเฮ็ดเข้าทิพย์พี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเพิ่นว่า สองปีห้ามสามปีครอบเนาะพี่น้องเพิ่นกับบ่ามาได้ สองสามปีแล้ว มาปีนี้เพิ่นก็จะเบ็ดเข้าทิพย์พี่น้องเอ้ย ที่เอาเบ็ดเข้าทิพย์นี่ไซส์เข้าเป็นน้ำนมเลยพี่น้องไซส์ประมาณนี้ละ เป็นข้าวดอพี่น้องเอ้ย เป็นข้าวเบาเด้อ อันนี้เป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่งของ พี่น้องชาวกุดวา เพิ่นเอ็ด มาเอา ล้มแรงล้มเจอเดียวมาเกี่ยว เข้าพี่น้องเอ้ยเข้ากับพอดีเป็นน้ำนมนี่ละ เอาไปเข้าทิพย์พี่น้องเอ้ย คุณ ทางผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเพิ่นกับพาพี่พน้องเฮามา เกี่ยวพี่น้องเอ้ย <laughs> แค่เรารถเกี่ยวมาเกี่ยวเอาไปละ ว่าอย่าเอารถเกี่ยวไปเกี่ยวเข้าทิพย์พี่น้องเอ้ย แต่ยันเป็นน้ำเบิดพี่น้อง <laughs> ใส่เกี่ยวมือนี่ละพี่น้องเอ้ย <laughs> เกี่ยวเข้าทิพย์พี่น้องชาวกุดวาครับ ว่าเราเกี่ยวไปเกี่ยวอยู่พี่น้องเอ้ยว่าเรารถเกี่ยวไปเกี่ยวซอยเพิ่นอยู่ แต่เพิ่นว่าใส่เกี่ยวมือเอายันเป็นน้ำนมเบิดพี่น้องเอ้ย วันละแตะเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> เราเกี่ยวมือมาเกี่ยวเอาพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> ต้องเอาน้ำอ้อลุดๆเลยบ่ ครับ เอาไปแล้วกะ เอาไปแห่ได้พี่น้องเอ้ยแห่ออมบานซะก่อนเด้ แห่แล้วก็เอาไปสวดไปบวชทำพิธีเพลอเพิ่นทาง พิธีกรรมหลายๆอย่างเด้ แล้วก็ปั่นไปคุ้มนั้นคุ้มนี้เฮ้อไปต่ำพี่น้องเอ้ย เห็นไหม
จังว่ามีน้ำ
เอาดอกมันก็คือนกบีบแน่เป็นธรรมดา แต่เป็นดีควายได้เนาะ ในมองผู้ควายล้ามควายก้อนหมูได้นี่ <laughs> ในมองล้ามควายก้อนหมูได้นี่ นี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้คือเอาไปบุญเข้าทิพย์พี่น้องเอาไปโกนเข้าทิพย์ ดูนะ พี่น้องเขาก็หลายพี่น้องเอ้ย เย็บหรือ ยังมาเอาตัวเฟื่องบ่ ฮะ จะได้เข้าหรือจะได้ต่อมัน จะไปเผลอ โอ้ยกระทิบคือเดี๋ยว
น้ำอยู่พีเด้อน้ำน้ำ
โหนเถอะได้พี่น้องเอ้ยเฮิงๆจังเราได้เกี่ยวมือเท่านึงได้พี่น้องเดี๋ยวนี้ใช้รถเกี่ยวกันแล้ว ดูนะ ท่านผู้ใหญ่นาลีกะกำลังมัดเข่าพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ
มัดเข่าดิบครับสวัสดีครับ
ครับผม อันนี้เราประเพณีบางกุนวา
ปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับ
ตรงกับวันที่สิบหกครับผมวันที่สิบเจ็ดออกไปถวายผ้าแล้วเป็นข้าวทิพย์ครับผมเมื่อมกะละแห่แห่ออมบ้าน
โอ้ อืม ปีนี้ปีนี้ใช้เตาแก๊สหรือเตาทะฟืน
เตาทื่นก็ได้แต่เตาแก๊สก็ได้แต่เฮาก็คือเอาเตาฟืนคือประเภทนี้จะก่อนครับผมเราจะห่อเตาแก๊ส
โอ้ โอ้ได้ได้ได้เป็นพิธีกรรมเอาฟืนเสียเตานึงเนาะ
ครับผมเยอะได้ลืบได้หลุยว่าประเภทนี้เฮาเป็นอะไร
เออ แมน ครับ
บุญว่านี่วัฒนธรรมประเภทนี้หลายครับหลายสิบสองเดือนนี่หลายทำประเภทนี้ครับผม
แมน เออ ครับครับ ใส่ต่อมัดใส่เกี่ยวมือ
ครับผมครับผมเมื่อก็ไป
ต่อไปต่อไปดิ้งน้อยกับละเกี่ยวเขามีเปลี่ยนแล้วเด้เพราะว่ามันได้แต่รถเกี่ยวเด้
แมน ครับ เฮาก็ยังเฮอลูหลานเห็นคือยังเห็นอยู่วะอันนี้เกี่ยวเขาลูหลานนี่วะ เมื่อนี้ก็เลยไปแบ่งเดียวเป็นซุ่มส้นซุ่มส้นซุ่มส้น ไปคูดมื่นตำ แล้วก็แม่คั้นกะทิแล้วก็ต้มครับ
แหม ตำเสื้อซกเนาะซกซก
ตำเสื้อซกครับ
ซกม่องบ่
ดอนเลอร์หมู่บ้านเรือที่ซกม่องเอาซกม่อง
ล่างล่าง เออ ล่างคุ้มล่างดอนเพิ่น กำลังเอสซกม่วงอยู่กับใดเด้
ของผมเนาะก็แล้วครับซกซ้อมมือผมนะซ้อมมือ
ล่างหมู่ นะ <laughs> นี่ยินข่าวว่าอันพ่อเดี๋ยวเอสซกเลยย้อนยุคได้ปีนี้
แมนครับแมนย้อนยุคครับผม
เออบ่าวดมได้โอกาสกันแล้วไปถ่ายถ้ำพี่น้องเอ้ย
ครับผมครับผม
ไปถ่ายเพื่อพี่น้องเขาเบิ่งว่าวิธีต่ำเข้าทิพย์เป็นอะไร ครับเบิ่งแน่ ท่านโสธรยิ้มโยนกับกำลังดินนกอยู่พี่น้อง
<laughs> ครับผม
ครับสวัสดีครับ
มัดเขาก่อน
อ่าเอาเอาเอา
เอาเพิ่นว่าเพิ่นอันถอดเครื่องแบบไปได้เพิ่นน่ะ เอาไว้เจียวเจ้าเอาเฮาไว้เจอเจียว วงเว้นกับต่อเดี๋ยวนี้เนาะ เออสตอ เพิ่นถอดเครื่องแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เอ็มร้อยมาเป็นแพ็คเป็นแพ็ค
เอ็มร้อยมาให้เพื่อนเลย
โอ้โหปัดโท เออ บรรยากาศวิวทิวทัศน์เป็นหน้าตีนผู้ดิพี่น้องถ้าพุ้นเป็นผู้มะตูมพี่น้องเลย เป็นผู้มะตูมครับ ผู้มะตูมนี้ ผักหวานและแซ่บที่สุดเดือตะบุญกุดวาเฮาคือผู้มะตูมพี่น้องเลย ผักหวานแต่ว่าเฮ็ดนี่จะอ้อขมจังน้อยขึ้นจังน้อยครับพี่น้อง ทางพุ้นเป็นผู้ผะเพิงพี่น้องเลยเป็นผู้ผะเพิง อันนั้นเป็นน้ำอ่างเก็บน้ำ ห้วยจุ่มจัง พิกัดบ้านวังม่นพี่น้องเลยอยู่ทางนั้นนะ อันนั้นกับเป็น เป็นผู้ผะเพิงพี่น้องเป็นต้นน้ำแถวนี้เป็นป่าต้นน้ำครับพี่น้องเป็นต้นน้ำของ อ่างเก็บน้ำ ไอ อยู่บ้านวังม่นครับ อ่างเก็บน้ำห้วยจุ่มจัง ครับสถานที่ตั้งนี่ค่ะ ทำเลดีที่พี่น้องเพราะมันเป็นภูเขา เป็นภูเขาอันนี้เป็นเป็นข้าวดอเป็นข้าวเบาครับพี่น้องปีนี้ ครับพี่น้องเฮาพูนะ กำลังหมุนครับระวังเกี่ยวบาดมือเด้อ <laughs> เออ จ้าอย่าได้ตีเกี่ยวเด้อ
ระวังเกี่ยว
อืม
ระวังเคียวมันจะเกี่ยวเท้าเอาลูก เอาน้องกระเด็นถือมา
โอ้เขาดอเพิ่นเข้าขี้ควายพี่น้องเอ้ยเข้าอินทรีได้นี่ เป็นเข้าขี้ควายซับพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ทั่วหมดหูพุ่นนะ อันนี้เราจะเจอแท้
ช่วยด้วยช่วยด้วย เพิ่นจะได้หลาย ผู้นี้แห้งกล้า
อ่าเออ เออสมหุ่นเนาะสมหุ่นเนาะ สมหุ่นเราได้นี่
โทษละครับรถฮอดเหรอ
มาเฮิงแต่ของกะฮอดบ่ ฉันกะบ่จงไว้เฮ้อบ่ยัน
โอ้มาไล่สดอีแล้วบ่ดีกว่า
<laughs>
โอ้ย
อันนี้อันนี้พี่น้องเบิ้งเบิ้งภูมิปัญญาพี่น้องภูมิปัญญานี่นี่นี่ สะเล่าดูสะเล่าเฮ้ยเนี่ย สะเล่าเฮ้ยเนี่ยสะเล่าเนี่ย อันนี้เพิ่นเป็นข้าวดอพี่น้องเลย อันนี้คือแนวไร้นกพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นภูมิปัญญาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่านกมันหลายพี่น้องเลยข้าวดอเป็นก้อนหมู่ ซับคักพี่น้องมึงเนี่ย ยืนท่วมหัวมาได้มันนะพูดนะ มีธรรมดาเลยเขาแนวแนวไร้นก ไร้นก <laughs> ไล่นกด้วยเอ็นกมาจับกับพี่ทักสงสัยเอ็นนกง่อยนี่นะ <laughs> เอ็นนกง่อย ไม่เอฟเป็นยี่ติ เอฟเป็นยี่ติ
อันล่องเมืองครับผม
ว่าลืมแล้วเกี่ยวแล้วเกี่ยวมือลืมแล้ว
เฮ้ยยุบแต่ขั้นโยก ยุบกันโยกมื้อนี้ไม่โยกมื้อนี้มากำ
เอารถเกี่ยวมาเกี่ยวเอานี่คือบีบมันหม่อมเลยเนาะ
แม่นครับไปหัวกระต่ำโลดครับผม
บีบมันหม่อมเลยแล้วนี่เอารถเกี่ยวมาเกี่ยวดิ
มีต้องหูดเท่านี้ครับ ว่า ว่ามัน
เกี่ยวข้าวดิบ
มันมันมันไม่ได้อันแห่มันไม่ได้ห้องมันไม่ครบสูตรแนวไม่ใช่ว่าไว้ลงเท่าเดียว
แมนครับพี่น้องคืออันนี้เป็น เป็นการร่วมแรง
เฮ้ยเดี๋ยว
ร่วมแรงสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวกุดว่า
พี่น้องไทยเฮา
บ้านกุดว่าบุญหลายได้พี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่เบิดอำเภอกุจิราลายนี่ว่าแม่นอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์นี่บ้านกุดว่าบุญที่บุญดุก็มู่ปัดพี่น้องเอ้ย
เอาไว้เฮ้ยเดี๋ยวใส่ข้าวทิพย์ บ้านพี่น้องไทยบ้าน
เอ่อประเภทมากม้วนประเภทบุญหลายบุญแอวบุญเสาลงหลุมพื้นเมื่อเมื่อลงบ้านเก่า ได้บุญตลอดครับพี่น้องมีโศกมีเศร้า มันเตองานศพบ้าน บ้านเหนืองานแต่งพี่น้อง <laughs> มันหลายบ้านยืมเดียวนะ เฮ้ยนี้ครับพี่น้องเฮ้ยใหญ่เติบเด้ เบิ่งเนี่ยโตเฟืองโอ้ย เป็นข้าวเบาพี่น้องเลยแต่ว่าเพิ่นได้ขี้ควาย เพิ่นเลี้ยงควายนะเข้าก็เลยสับ
ตะเก้าแต่ว่ามันมีไม่ได้เขาก็เอาไปจองเฮ้ยกับเฮ้ย
พูด
ฮึบเฮ้ยดังฮึบหนึ่งวะดังฮึบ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 บ่ฮึบฮึบ มันไม่ไปก็ต้องปากเอาไปฮึบนั่นแล้วเรียบร้อย
ฮึบต้องฮึบ
ในรถก็หลายคันอยู่เด้ เออหลายคันแล้วแต่
คันของสอทอก็ไม่ทัน
ถ้ามันเต็มถ้ามันเต็มเราก็เกยขึ้นคันนั้นก็ได้ของค่อยๆเห็นน่ะ
อืม
ผู้สาวขี้คานยางรถเออผู้สาวยามจ่อยกว่านี้
เฮ้ยไปที่แล้วผู้คนนะผู้น้อยคนคนมาคันเราไป
มีได้มีได้กบเนาะปีนี้ กบมีโดดอ่อนเนาะ ได้ตัวหนึ่งอยู่ กระโดดย่องๆไปทางพุ่นแล้วบ่
ไม่ได้ยินแต่คำว่าโก๊กโก๊กคือแม่งเขาจะดูมันคือ
โดดย่องๆไปทางพุ่นแล้วไม่ทันหรอก อันนี้ผักกระแยง กอบักใหญ่ในเมืองเนี่ยนะ กอผักผักกระแยงนี่นี่นะกอท้อเลยนี่ เดี๋ยวนี่ นี่
แม่นขอพักแยงนะ
นี่
พักแยง
ผักกระแยงหน้าพี่น้องเอ้ย
พอดีสำนี้นะพอดีเลยเขา คือว่าได้เกี่ยวแน่นอนอยู่นะ
เป็นข้าวเบาข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย พันน้ำนมพันนี่นะ พันพันน้ำนมหลายพี่น้องเห็นนี่นะ <laughs> เขาพันน้ำนมหลายได้นี่ พันไม่รู้หอนได้นี่ เอาไปเข้าทิพย์พี่น้องเอ้ยเออ หลายเนี่ยคนคนมาหลายเลยครับทีนี้ น้องท่านสทเนาะ โอ้บี้แล้วนี่เขา เขางั้นเฮากับบี้แล้วนี่ ม่านโตนแท้
จอกเลยมีวันละปั๊มเลยมันยานเกี้ยวหรือปุดเลย ยานเกี้ยวหรือปุดเลย
เอาตอบมาไหมเฮ้ย
ขอตอกแน่บ่ ขอตอกแน่ ขอตอกแน่ เออน้องมาให้ตอก
ตอนนี้กันมัดอยู่
นี่หลายได้นี่
มันมีแม่ตีนเหมือนเกือบตีนเจ้าดอก นั่นโอ้ยอันนี้เฮาเฮาลูกบางยาเธอคือมันซับแผล
มันเลยก็มีมันลูกวุ้น
เอาลูกบางยาเธอไหนเอามีเลยว่าจ้อง
โอ้เพิ่นพากันเป็นนั่งเอกเขากล่องซะเนาะ
ฟาดแห้งจะเนาะมันอะไรไม่รู้
ทั้งพี่กับกองคือดี ทั้งพี่กับกองอยู่ทั้งพี่ ทั้งพี่แบบกินก้นจะกองบ่ ทั้งคุณเขาแบบปิ้นหน้าจะกอง
ผู้ชาย
ครับเมื่อหรอ
เอาเนี่ยมามาด้วย หมดแล้วหมดแล้ว แล้วเราบอก แล้วก็โกเข้า
กล้องกล้องละล้มขนาดหลุม
ยานได้ยานได้
เคยดื่มเย็น ค่อยดื่มแต่อันนี้
โอ้ นกบีบหลายเนี่ย
เออหนักมัน
เออนกบีบ มันมันมันเป็นก้อนหมูเนาะ
ของปันนี้เล็กไม่ได้เลย
โยนเลยแล้ววะ
เฮ้ยผู้อยู่ข้างหลังแต่ยังมาหยุดเนาะ
ง่อย
มีมันเละเลย
มันได้ส่งเลยมันนั้นอยู่
เนี่ยมันไม่เป็นที่เลิศหรอ
เอ๊ะแต่เขาก็เอาไปซื้อแห่ก็เอาละ
แต่ว่าไม่เย็นมันเย็นอยู่ปุ๊บอยู่รถผู้ใหญ่นาลีปุ๊บ ผู้ท่านดำอยู่ปุ๊บ
เอามือนี่ก็แห่เนาะ
แม่ค่ะ
เอามือแห่เนาะบ่ายสามโมง
นี่แห่ค่ะนี่แห่คำอะไรได้มันละ
แห่เวิร์ดบ่
เฮ้ยแต่ทำไมมาสอน
อ่ะครับเราเลิกอ่ะ ตอนแห่เดี๋ยวจะลงเฮอเบิ่งอีกทีหนึ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้มันยาวแล้วเนาะครับพี่น้องเอา กะเฮอเบิ่งซ้ำนี้ซะก่อนเฮอเบิ่งตอนมาเอาเข้าซะก่อนพี่น้องเอ้ย มาเอาเข้านี่คือคือ ต้นทางครับพี่น้อง บ่ายสามก็ไปแห่ตอนแห่บ้าดมก็ไปถ่ายเอ็ดอีกคลิปหนึ่ง ตอนตำก็เอ็ดอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ยมันยาว เอาเอาซ้ำนี้ซะก่อน ครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแห้งสู้คู่ทุกคนครับได้อำลาพาจากไปก่อนอย่าลืมกดติดตาม กดซับตะไคร้กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอพูดหลายๆสวัสดีครับ
มานาต้องดินน้ำนะจะลงไปขี้เลยขี้ดินได้ไปดินน้ำจนประทาน
ว่าเราดินน้ำสะก้อนมาสัน